เจ้านั้นหายไปไหน ใจหายไป มาส่ง
ได้กี่เกมนะ
สองเกม
อ๋อใช้ได้เลยนะ
ถ่ายแล้วลง
ลง YouTube ได้ดูไหม
ช่อง
ดู
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
<laughs> ไม่ได้ YouTube หรอกแกลง เราเคยมาเล่นไหมเล่นใช่ไหมก็ไม่น่าจะมีคลิปนะ แต่ว่าหลายครั้งนะมันจะมีชื่อพี่รัก
มา ภาษาอะไรเลยเหรอ
พี่ก็ภาษาไทยเลยพอบานสไลด์ พิ สไลด์ รอเรือไม่อ่านอากาศ
ไม่ได้50%
ชอช้างยอยักษ์กระ
ไม่ต้องพูดถึง
หน้าองค์อามีนะ มีแต่คลิปแบบอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย กดติดตามไม่ได้เลย
ทำเบอร์ เนี่ยอยู่เป็นอย่างนี้
พอคนเยอะๆเนี่ยมันก็อยู่ไม่บางทีมันก็ไม่ทั่ว
วงจะบายนะหัวใหม่นะ
แต่ส่วนใหญ่จะมีทุกคน
มาวันศุกร์ก่อน
ต้องมา
วันศุกร์ก่อนนายไม่ได้มา
46
วันศุกร์ก่อนไม่ได้มาสวัสดีครับ
โอ้ยครับพี่โอ
อาจารย์หนึ่งสวัสดีครับ
หนูที่ทำเลย